สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องนี้เป็นช่องหนุ่มโคราชเจาะกระแสนะครับ ก็คงจะต้องมาพูดถึงเรื่องนะครับต่อจากเมื่อวานนี้กรณีที่ทนายอนันต์ชัย นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับ อาจารย์เบียร์นะครับในข้อหานะครับหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งพนักงานในความหมายนั้นก็คือ มหาเถรสมาคมนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมก็สรุปเรื่องไปละว่าเป็นยังไง แต่สิ่งที่ทุกคนกังวลอยู่ณขณะนี้นะครับมีหลายท่านที่ ส่งข้อความมาบอกผมว่า กังวลใจทำไงเราจะตอบโต้เราควรฟ้องกลับไหมเราควรอะไรไหมนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับก็คือในส่วนของอาจารย์เบียร์เนี่ยอยู่ที่พิจารณาของมหาเถรสมาคมนะครับเรื่องของหมิ่นหรือไม่หมิ่น ทนายอนันต์ชัยเนี่ยมีหน้าที่แค่กล่าวโทษ นะครับว่า สิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดนั้นเป็นการก้าวล่วงหรือเป็นการ ทำลาย หรือทำให้มหาเถรสมาคมเสียชื่อเสียงหรือไม่ ก็คือข้อหาหมิ่นประมาทถูกไหมครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเคสที่มีกรณีที่วิพากษ์วิจารณ์มหาเถรสมาคมเนี่ยหลายครั้งรวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงสมเด็จพระสังฆราชด้วยซ้ำไป แต่พระองค์ท่านก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไร ก็ถือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยบริสุทธิ์ใจนะครับนั่นคือกรณีที่ท่านไม่ได้วางโทษเพราะว่ามีทั้งอาจารย์สุจินต์มีทั้งอาจารย์แดง ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์นะครับหน้าที่ของมหาเถรสมาคมและสมเด็จพระสังฆราช คือพระองค์ท่านเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับศาสนาพุทธเนี่ยใช้หลักเมตตามาเป็นหลัก ไม่ใช่ความอาฆาตแค้น ไม่ใช่ความไม่พอใจส่วนตัว แต่ท่าน ผมเข้าใจว่าท่านคงคิดว่าเราในฐานะชาวพุทธเนี่ย พระผู้ใหญ่ท่านก็เป็นตัวอย่างให้คือถึงความให้อภัย ถึงความอภัยนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปล้างผลาญกันถ้าอันไหนที่เข้าใจผิดก็พิสูจน์ให้เห็นก็แค่นั้นเองนะครับผมคิดว่าพระผู้ใหญ่ท่านมีสปิริตพอที่จะไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการที่ทนายอนันต์ชัยจะเอาเป็นเอาตายกับอาจารย์เบียร์เนี่ย ก็ลองดูครับ เรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนต้องไปสอบถาม ต้องทำเรื่องกราบบังคมทูลสมเด็จพระสังฆราชหรือ ส่งเรื่องไปยังมหาเถรสมาคมโดยผ่านสำนักพุทธทีนี้ทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับฟาดไปหลายส่วนฟาดทั้งกระทรวงศึกษาฟาดทั้งกรรมาธิการฟาดทั้งสำนักพุทธว่าไม่ดำเนินการใดทั้งสิ้นไม่ดำเนินการอะไรเลยกรณีที่นะครับกรณีที่ อาจารย์เบียร์สอนธรรมแบบผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามความคิดของทนายอนันต์ชัย แล้วทนายอนันต์ชัยก็ยังบอกว่าอาจารย์เบียร์รู้แค่กระพี้นะครับไม่มีความรู้ในพระไตรปิฎก แล้วตัวเองก็สารภาพเองว่าตัวเองไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกแล้วจะรู้ได้ไงว่าสอนผิด อย่างแรกเลยนะครับถ้าอาจารย์เบียร์เขาจะฟ้องเนี่ยฟ้องคืนได้ เพราะหนึ่งคนที่ดำเนินการไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกไม่รู้ข้อมูลในพระไตรปิฎก เมื่อไม่รู้ข้อมูลในพระไตรปิฎกคุณมาออกสื่อแบบนั้นเท่ากับคุณไม่รู้เรื่องแต่คุณไปตีความให้ร้ายป้ายสีเขานะ อันนี้ถ้าอาจารย์เบียร์เขาจะเอาผิดคุณเขาเอาผิดได้นะถือว่าทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้นะครับชื่อเสียงเขาหม่นหมองอันนี้อาจารย์เบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนอย่างอาจารย์เบียร์เขาไม่ฟ้องหรอก เพราะเขาทำอยู่วันนี้ทำหน้าที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอน เพราะฉะนั้น ความไม่พอใจส่วนตัว ความไม่พอใจส่วนตัวของทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับมันยังผลทำให้คนรู้สึกแย่กับกองทัพธรรมที่เคยมีผลงานมา มันปรากฏว่าตอนนี้ กลายมาเป็นเล่นเรื่องอาจารย์เบียร์ซึ่งทุกคนที่เขาฟังคนตื่นธรรมเนี่ยที่คุณกล่าวหาว่าเขาเป็นด้อมทุยเนี่ย ไอ้คำว่าด้อมทุยจริงๆก็สามารถที่จะเอาความได้สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้ข้อหาดูถูกประชาชนนะ แต่เอาแหละผมจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นนะทนายอนันต์ชัยไม่ใช่ผมไม่รู้กฎหมายผมมาถึงขั้นเนี้ยผมอยู่กับการเมืองมาขนาดเนี้ย ผมรู้หมดแล้วครับว่าสิ่งไหนที่มันทำได้สิ่งไหนที่มันทำไม่ได้คุณก็แค่ นะครับฟ้องแก้เกี้ยวไปอย่างนั้นนะ คุณก็จะออกตัวว่าอ๋อเราฟ้องเนี่ยดูไปซิว่า สำนักพุทธจะดำเนินการยังไงอะไรยังไงทำนองนั้นเองครับแต่เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่าทิศทางที่คุณแจ้งความดำเนินคดีไปเนี่ยมันไม่ได้เข้าข่ายหรอกเพราะว่าลักษณะของศาสนาลักษณะภาพลักษณ์ของศาสนามันไม่เหมือนกฎหมาย ถ้าคุณจะเอากฎหมายมาตี นั่นเป็นเรื่องของฆราวาสทั่วไป แต่เรื่องของพระเรื่องของพระธรรมเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนและมันมีความกรุณาประกอบไปในศาสนาพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่จะเกิดเรื่องได้เนี่ยมันเกิดไม่ได้หรอกครับแล้วโดยเฉพาะอาจารย์เบียร์ซึ่งเขาสามารถปลุกให้วัยรุ่นเข้ามาตื่นธรรมได้ทำให้คนหันเข้ามาศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้นหันเข้ามาศรัทธาในองค์คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะมากขึ้น เรื่องนี้ ทุกท่านสบายใจได้ว่ามันยังไงมันก็ไม่เกิดและเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพยายามทุกทางแล้วที่จะเอาผิดกับอาจารย์เบียร์แต่ไม่สามารถหาช่องทางได้นอกจากช่องทางนี้ซึ่งช่องทางนี้เองเนี่ยมันเป็นการพิจารณาโดยสำนักพุทธโดยมหาเถรสมาคมซึ่งท่านเป็นพระผู้ใหญ่ ท่านมีวุฒิภาวะพอครับท่านไม่เอาตัวมาเสียกับเรื่องอย่างนี้หรอกอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนที่เป็นคนตื่นธรรมได้มั่นใจและได้สบายใจนะครับทีนี้มาถึงกรณีอีกกรณีหนึ่งกรณีที่น้องคนหนึ่งซึ่งทนายอนันตชัยเคยขู่เอาไว้ทาง Facebook ว่าจะฟ้อง ด้อมทุยจะฟ้องด้อมทุยว่ากันเถอะ การที่จะฟ้องเนี่ยนะครับการที่จะฟ้องเนี่ยแล้วทนายอนันตชัยมากลับลำตอนหลังว่าไม่ฟ้องแล้วก็ปล่อยไปใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ก็ทิ้งเอาไว้เหมือนกันว่าถ้าเกินกว่าเหตุก็จะดำเนินคดี ผมบอกได้เลยนะทนายอนันตชัยคุณไม่มีทางที่จะฟ้องเด็กคนนี้และคุณไม่สามารถฟ้องเด็กคนนี้ได้ ด้วยกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้องเขาร้องเรื่องอะไร ที่เขาบอกเนี่ยเขามองว่ากองทัพธรรมไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบพระอรัชชี และไม่ได้ปกป้องพระพุทธศาสนา อย่างที่ตัวเองเป็น อันนี้จะเป็นข้อกล่าวหาในการตั้งมูลนิธิมาแล้วว่าตกลงมูลนิธิตั้งมาเพื่ออะไร ตั้งมาเพื่อเอื้ออะไร และตั้งมาด้วยเหตุผลกลใด ตั้งมาเพื่อ ทำรูปหล่อของพระเจ้าอโศกมหาราชอย่างนั้นเหรอ หรือตั้งมาเพื่อที่จะ เอาแต่พวกกูเท่านั้น เอาแต่คนที่กูพอใจ ถ้าคนที่ ไม่ได้รับผลกระทบหรือกูไม่เกลียดเนี่ยกูก็จะไม่ทำต่อให้เขาทำผิดก็ไม่ดำเนินการ เหมือนกับพระน้ำฝน ถ้ากรณีของพระน้ำฝนแล้วทนายอนันตชัยไม่ดำเนินการเนี่ยอันนี้เสีย การพูดแก้เกี้ยวเนี่ยไม่ได้ผลหรอกครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ทันนะทนายอนันตชัย ถ้าคุณลองฟ้องน้องเข้าไปสิ มันจะมีการสืบพยานทันทีว่าน้องเขาร้องเรื่องอะไร เขาร้องเรียนอะไรกับกองทัพธรรมแล้วกองทัพธรรมถึงนิ่งเฉยและไม่ทำอะไร กรณีของหลวงพี่น้ำฝนไง หลวงพี่น้ำฝนที่ทำณหน้าทอง ที่เสกกุมาร และที่เอาสรีระ สังขารของพระเกจิเนี่ยนะครับเอาไว้ที่วัด ซึ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกล้วนแล้วแต่ไม่มีบัญญัติไว้ ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณฟ้องเรื่องก็จะกระทบไปถึงพระน้ำฝน 100% ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะพระน้ำฝนมันมากกว่าพระน้ำฝนเพราะมันมีกันเกือบทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นสายนี้ ถ้าคุณฟ้องเข้ามาเนี่ย แน่นอนครับคุณจะต้องถูกระงับยับยั้งโดยคนเหล่านั้นเพราะมันจะกระทบกระเทือนทันทีแล้วมันจะเป็นข่าวใหญ่โต คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ว่าได้ไม่คุ้มเสียคุณถึงบอกว่าไม่ฟ้องน้องไง จริงๆอ่ะผมกำลังลุ้นอยู่ว่าคุณจะฟ้องไหม ถ้าคุณฟ้องเนี่ยเกมมันจะเดินทันทีนะ เกมเรื่องของการนะครับเรื่องอลัชชีมีอะไรยังไงบ้างเนี่ยมันจะเกิดการสืบสวนสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ ทีนี้มันจะห่างหายออกจากคุณแล้วนะ คุณฟ้องไปเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการในการสืบสวนว่ามันเป็นจริงไหมมันมีความผิดไหมและเป็นอลัชชีไหม เอาง่ายๆหลักง่ายๆนะผมจะยกตัวอย่าง การที่คุณละเว้น การที่คุณละเว้นไม่ไปตรวจสอบหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยทั้งที่หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยทำผิดประพฤติผิด วินัยเนี่ยเป็นอาจิน ถ้าตามหลักการมาตรา 27 นะครับ 27 เนี่ย พระน้ำฝนต้องมีความผิด พระน้ำฝนต้องมีความผิดเพราะประพฤติผิดเป็นอาจินเพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าพระน้ำฝนลงหน้าทองตลอด และมีภาพเป็นลายลักษณ์อักษรมีภาพเป็นหลักฐานชัดเจนว่านั่นคือการกระทำผิด คือละเมิดพระธรรมวินัย การละเมิดพระธรรมวินัยไม่ได้หมายความว่า เป็นปาราชิกหรือสังฆาทิเสส เป็นแบบชาวโลกติเตือนก็ได้ นั่นคือการทำผิดเป็นอาจินมีโทษต้องสึกนะ มีโทษต้องสึกออกจากความเป็นพระนะครับคือประพฤติตนไม่เหมาะสมทำให้เสียหายต่อภาพลักษณ์ของพระศาสนา นั่นก็คือความผิดแล้วมันจะลามไปถึงพระอื่นๆที่กระทำเช่นนี้เหมือนกัน สาเหตุที่คุณไม่ฟ้องน้องเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากที่คุณมีความกรุณาต่อเขาหรอก แต่มันมาจากถ้าฟ้องไปมันได้รับผลกระทบโดยรวมเนี่ย เพราะฉะนั้นพระก็แล้วแต่ที่ผลิตอะไรออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเครื่องรางของขลังเสกน้ำมนต์อะไรต่างๆนานาสายมูทั้งหลายเนี่ยจะบรรลัยกันหมด จากกรณีนี้เลยนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไงคุณก็รู้ทันเกมไง <coughs> คุณถึงไม่ฟ้องเรื่องนี้ถ้าฟ้องคุณก็เสร็จเลยครับ ถ้าฟ้องนี่งานงอกเยอะมากงอกไปถึงพระน้ำฝนนะพระน้ำฝนจะได้รับการกระทบเพราะน้องเขาพูดอ้างถึงพระน้ำฝนที่คุณไม่ดำเนินการทีนี้สังคมจะชี้ไปที่คุณทันที ชี้ไปที่ตัวคุณว่าทำไมคุณถึงไม่ดำเนินการเรื่องกรณีพระน้ำฝน และอีกทั้งพระน้ำฝนเนี่ยเป็นพระที่เป็นตำรวจ พระอยู่แล้ว รู้สึกว่าเขาจะเรียกพระอะไรนะอะไรยาธิการเนี่ยผมจำไม่ได้ เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย พระน้ำฝนจะหลุดจากตำแหน่งทันทีนะ ถ้าร้องไปที่สำนักพุทธสำนักพุทธก็ซวยตามเลยนะครับ นั่นหมายความว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พระน้ำฝนก็จะโดนข้อหานี้เช่นเดียวกันสำนักพุทธก็จะโดนข้อหานี้เช่นเดียวกันครับคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งกฎหมายพรบคอมเนี่ยไอ้พรบคณะสงฆ์เนี่ยมันไปพ่วงกับ นะครับกฎหมายปัจจุบันด้วยนั่นก็คือการละเว้นปฏิบัติหน้าที่คุณไปแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์เรื่องของการหมิ่นเจ้าหน้าที่ ทีนี้ถ้าเป็นหมิ่นเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะตามมาตรงที่ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินการกับพระน้ำฝนอีกทั้งพระน้ำฝนเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะถูกแต่งตั้งนะ เมื่อถูกแต่งตั้งจากสำนักพุทธมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ พระน้ำฝนก็ผิดมาตรา157เช่นเดียวกัน ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคือเป็นพระ ไม่กระทำตามคำสั่งหรือไม่กระทำตามกรอบพระวินัยของพระพุทธศาสนาและละเมิดพระพุทธ ละเมิดพระธรรมคำสั่งสอนเป็นอาจิน เท่ากับว่าพระน้ำฝนต้องมีความผิดแน่นอน แต่อย่างที่ผมบอกวันนี้เปิดมาก็ดี ผมก็จะได้ชี้แจงไงถ้างั้นเนี่ยผมอยากให้คุณและมหาหมีเนี่ยได้อธิบายเรื่องนี้นะว่าทำไมคุณหลีกเลี่ยงที่จะตรวจสอบพระน้ำฝนและคุณพยายามเลี่ยงไม่พูดเรื่องพระน้ำฝนและพยายามบอกว่านั่นเป็นเรื่องของสำนักพุทธคุณก็สามารถยื่นได้ครับคุณไปยื่นร้องอาจารย์เบียร์คุณยังยื่นร้องได้เลยคุณไปแทรกแซงวัดอื่นๆคุณยังไปแทรกแซงได้เลยกรณีของ พระที่ท่านเป็นพระสาวกเนี่ยนะครับที่ท่านไปร้องอ่ะเป็นหลวงพ่อหรืออะไรนี่แหละ ที่ตอนนั้นคุณไปปรามาสเขาไปปรามาสท่านแล้วก็ไปว่าท่านแล้วก็ไปแสดงกิริยาหยาบคายกับท่านจนฆราวาสที่อยู่ในวัดนั้นแสดงความไม่พอใจออกมา ซึ่งอันนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าคุณมีสิทธิ์อะไรไปตวาดพระหรือคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะไปไม่ให้เกียรติพระ คุณก็เท่ากับว่าคุณน่ะหมิ่นเจ้าหน้าที่รัฐนะเพราะพระคือเจ้าหน้าที่นะอยู่ในเครื่องแบบนะครับพระสงฆ์ก็ถือว่าอยู่ในเครื่องแบบพระ เพราะฉะนั้นคุณก็มีความผิดเช่นเดียวกันถ้าท่านจะฟ้องท่านบอกแล้วไงว่าถ้าไม่ไปขอขมาท่านท่านจะฟ้อง ก็นี่ไงครับดาบมันย้อนกลับนี่ไง เท่ากับว่าทนายกองทัพธรรมหรือกองทัพธรรมแต่งตั้งมาเพื่ออะไรทำมาเพื่ออะไรในเมื่อไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของพระพุทธศาสนา ทีนี้เมื่อคุณพูดถึงเรื่องจารีตประเพณีรวมไปถึงตรุษจีนด้วยนะครับการทำพิธีกรรมทางตรุษจีนอาจารย์เบียร์เขาพูดเรื่องอะไร เขาพูดเรื่องทำมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่เขาไม่ได้ให้หยุดทำไง แต่ถ้าเกิดเขาสั่งให้สร้างให้ทำแล้วเขาไปบอกว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้มันชั่วร้ายมันไม่ดีไอ้นั้นเนี่ยเขาผิดแต่นี่เขาไม่ได้ผิดไง เขาพูดแค่ว่ามันไม่มีประโยชน์ไง มันไม่ได้ส่งประโยชน์อะไรไง ถูกไหมครับมันก็เหมือนสายมูแหละมันก็เหมือนการรดน้ำมนต์แหละรดน้ำมนต์ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับฆราวาส ทำไมไม่เอาพระธรรมคำสั่งสอนมาทีนี้จารีตประเพณีมันถูกแยกออกไปประเพณีก็ประเพณีไป เรื่องของประเพณีเป็นเรื่องของการทำตามกันมาบอกต่อกันมานั่นคือประเพณี ไม่ได้เกี่ยวกับคำสอน คุณต้องรู้นะทนายอนันต์ชัยมหาหมีต้องสอนทนายอนันต์ชัยนะเรื่องนี้ก็คือว่าเรื่องของพิธีกรรมกับเรื่องของ คำสั่งสอนพระธรรมคำสั่งสอนคนละเรื่องกันนะเอามาโยงกันไม่ได้เพราะมันโยงแล้วมันเกิดความขัดแย้งเรื่องนี้เนี่ยทนายอนันต์ชัยลองไปถามมหาหมีดูว่าใช่อย่างที่ผมพูดไหม ถ้าคุณยังแยกไม่ออก แล้วคุณมาอ้างกองทัพธรรมนั่นถือว่าคุณแอบอ้างนะ เพราะเรื่องนี้มันถูกแยกออกพิธีกรรมคืออะไรก็พิธีกรรมที่มีอยู่ไงจารีตประเพณีที่คุณบอกว่าคุณจะออกมาปกป้องไง มันไม่ได้เกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนพระธรรมคำสั่งสอนมาจากพระพุทธองค์ ไม่สามารถมีอะไรมาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอนได้เพราะศาสนาพุทธคือตรงนี้ คุณก็ใช้คำว่าธรรมเหมือนกันกองทัพธรรมเนี่ย แอบแฝงอยู่กับศาสนาพุทธนะ เมื่อแอบแฝงอยู่ศาสนาพุทธคุณจะเอาพิธีกรรมหรือคุณจะเอาพระธรรมคำสั่งสอนคุณต้องเคลียร์ นี่ผมจี้คุณไปแล้วนะทนายอนันตชัยคุณต้องตอบนะตอบสังคมนะครับในกรณีนี้ไม่มีใครถามแต่ผมถามนี่ไง ผมก็ดูซิว่า ทนายกองทัพธรรมหรือคนในกองทัพธรรมจะตอบผมยังไงจะตอบผมผมถือว่าผมเป็นตัวแทนของชาวพุทธคนหนึ่งผมคือหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ ผมก็มีสิทธิ์จะถามคุณได้อันนี้คือการถามกลับ แล้วตกลงเนี่ย มันจะงอกต่อมาอีก กรณีที่คุณบอกว่า มูลนิธิกองทัพธรรมคุณทำขึ้นมาเองโดยไม่มีเงินจากใครเงินส่วนตัวของคุณไปมาเมื่อวานนี้คุณเปิดออกมาแล้วว่ามีคนบริจาคเงิน ให้คุณ2 ล้าน บ้านคุณก็ไม่ได้ซื้อมีคนซื้อให้รถคุณก็ไม่ได้ซื้อมีคนซื้อให้ตกลงแล้ว มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้ไหม เขาซื้อให้เพราะอะไรเพราะจากที่คุณทำคดีความหรือเพราะจากที่คุณเปิดกองทัพธรรมเปิดมูลนิธิกองทัพธรรมคุณก็ต้องมาเคลียร์เรื่องนี้แล้วนะเพราะคุณพูดเองนะครับผมไม่ได้มาตู่คุณนะ เพราะคุณพูดเองว่าเงินเนี่ยรถเนี่ยมีคนซื้อให้คุณบ้านมีคนซื้อให้คุณ คุณจ่ายเงินเดือนให้ลูกชายของคุณเดือนละ 30,000 บาททุกเดือนในกรณีของเปรียบเทียบกับเด็กนะครับที่เขาออก มาตำหนิคุณเรื่องหน้าที่ของกองทัพธรรม คุณก็เคลียร์เอาเอง แล้วก็เดี๋ยวมันจะเคลียร์ว่าตกลงเงิน2 ล้านเนี่ยมันใครเป็นคนบริจาคให้และที่มาที่ไปเป็นแบบไหนและการผลิตพระอย่างที่คุณการผลิต หลวง <coughs> การผลิตเหรียญ พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ผลิตออกมาเพื่ออะไรคุณบอกว่า ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครมาบริจาคคุณก็ให้ มันก็ผลประโยชน์ต่างตอบแทนนั่นแหละครับเขามาบริจาคคุณก็ให้เหรียญเข้าไปมันก็คือแอบแฝงการขายโดยเลี่ยงที่จะใช้คำพูดว่านี่คือการซื้อเขามาบริจาคสมมติว่าบริจาค10 บาท คุณให้เขาไหมบริจาคบาทหนึ่งคุณให้ไหมบริจาคสลึงหนึ่งคุณให้ไหมคุณให้เหรียญเขาไหมทนายอาชัยก็ต้องมาเคลียร์เรื่องนี้ ซึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมูลค่ามันคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วถ้าเกิดคนไม่มีเงินเลยล่ะ เขามีใจเฉยๆเขาไปขอเหรียญนั้นได้ไหมคุณก็ต้องตอบและก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้นะอันนี้ผมขอจี้คุณกลับในเมื่อคุณจี้คนอื่นได้ผมก็จะจี้คุณกลับเช่นเดียวกันนะทนายอนันต์ชัย เรื่องของเรื่องของอาจารย์เบียร์ คุณไม่ได้มองถึงผลประโยชน์แต่คุณเห็นแก่ตัวเพราะความไม่พอใจส่วนตัว และการที่คุณไปฟาดงวงฟาดงาอาจารย์เบียร์ว่าไม่รู้หลักธรรมไม่รู้พระธรรมวินัย ใช้คำว่าไม่รู้พระธรรมวินัยแล้วเที่ยวสอนคนอื่น รู้แค่กระผีก รู้แค่กระผีกคุณสารภาพเองว่าคุณไม่รู้เรื่อง คุณไม่รู้เรื่องพระไตรปิฎก คุณไม่รู้เรื่องพระธรรมคำสั่งสอนแค่คำว่าพระธรรมคำสั่งสอนกับพระวินัยคุณก็ยังพูดผิดเลย พระธรรมวินัยใช้กับพระใช้ในการตีกรอบว่าพระสงฆ์ควรจะปฏิบัติยังไงอยู่ในพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยมีอะไรบ้าง มีกรอบของสงฆ์มีกรอบปฏิบัติลักษณะของการปฏิบัติว่าปฏิบัติยังไงบ้าง แต่พระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักอะไรครับเป็นหลักความรู้เป็นหลักความเข้าใจ ไม่ใช่กฎหมาย ไม่ใช่กฎหมายของพระไม่ใช่กฎของพระที่พระจะต้องมายึดแต่พระธรรมวินัยพระต้องยึด เพราะมันเป็นการปฏิบัติของสงฆ์การที่จะเป็นสงฆ์ได้ต้องมีวินัย ที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้นะครับตามที่มีกำหนดในพระไตรปิฎกนั่นคือพระธรรมวินัย แต่พระธรรมคำสั่งสอน คือโอเพนใครจะสอนก็ได้ใครจะบอกก็ได้พระมีกรอบตรงที่ว่าถ้าคุณบิดผิวพระธรรมวินัย หรือไม่ตรงตามพระธรรมวินัยคุณต้องขาดจากความเป็นพระในปาราชิกสี่คุณต้องอยู่กรรม7 วันในฐานะของสังฆาทิเศษ ส่วนปาจิตตีชาวโลกติฉินชาวโลกติเตือนเมื่อชาวโลกติเตือนซ้ำซากคือทำผิดซ้ำซากในพรบนะครับคณะสงฆ์ หากทำผิดนะครับมีพฤติกรรมผิดอยู่ล่ำไปผิดพระธรรมวินัยล่ำไปเนี่ยมีความผิดถึงขั้นให้สึกได้การสึกมีอะไรครับหนึ่งไม่สามารถมีตัวตนอยู่ในวัดไหนได้ไม่มีที่สังกัด อย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่นต้องขาดจากความเป็นพระต้องจับสึกนี่คือพรบสงฆ์ซึ่งคุณไม่ได้พูดออกมา ผมจะบอกนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยพระน้ำฝนเนี่ยผิดล่ำไรอ่ะก็คือผิดเป็นอาจินคือกรณีทำพิธีกรรมณหน้าทองเป็นอาจินตลอดระยะเวลาหลายปีนั่นคือมีความผิดคือผิดพระประพฤติผิดพระธรรมวินัย ซึ่งพระธรรมวินัยไม่ได้ให้มีหน้าที่มาเสกณหน้าทอง มีหน้าที่ในการศึกษาพระธรรมและเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอน หน้าที่ของการทำณหน้าทองไม่ใช่เป็นหน้าที่ของสงฆ์ เพราะฉะนั้นย่อมมีความผิดอยู่แล้วแต่ทำไมถึงไม่กล่าวโทษ ทำไมทนายอนันต์ชัยถึงไม่ดำเนินการช่วยอธิบายให้สังคมฟังด้วยนะ นี่เป็นคำถามจากผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่คุณบอกว่าสงสารเด็กก็ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณฟ้องเรื่องมันก็จะบานไปถึงพระน้ำฝนไงและบานไปถึงพระต่างๆที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่นะครับเอาสายมูเนี่ยหรือเดรัจฉานวิชาเนี่ยมาแอบแฝงอยู่ในศาสนาพุทธมันขัดแย้งกับพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยสู้ยังไงคุณก็แพ้ครับ สู้ยังไงคุณก็แพ้คุณจะตีความพระธรรมคำสั่งสอนแบบไหนพระธรรมคำสั่งสอนคือความเข้าใจ แต่กฎหมายที่คุณรู้อ่ะมันเป็นตามลายลักษณ์อักษรกฎหมายมันตีความแบบนั้น มันตีความตามความหมายของมันแต่พระธรรมตีความตามความเข้าใจความลึกซึ้ง เป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของการสำนึก มันต่างจากกฎหมายของไทยคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าใครไม่รู้อย่าคิดว่าผมไม่รู้อย่าคิดว่าอาจารย์เบียร์ไม่รู้ที่เขาไม่ฟ้องไม่อะไรเพราะเขาไม่อยากเสียเวลา แต่คุณกลับจะเอาเป็นเอาตายให้อาจารย์เบียร์หยุดให้ได้ สกัดเขาทุกทางทั้งที่เขาณขณะนี้เป็นคนเดียวที่เผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ได้มากที่สุด และทำให้ประชาชนตื่นรู้ทำให้คนรุ่นใหม่กลับมาหาวัดทำให้คนรุ่นใหม่นะครับได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนซึ่งเป็นเจตนารมณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่คุณทำเนี่ยกองทัพธรรมขัดแย้งไปหมดเลย มีบางท่านเสนอให้ผมบอกว่าคุณหนุ่มเราต้องตั้ง มูลนิธิของเราขึ้นมาชนกับกองทัพธรรมแล้วนะณตอนนี้เราต้องสู้แบบนี้แล้วนะ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ ผมบอกไม่เป็นไรครับก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยโดยสภาพที่ผมมองแล้วมันเอาอยู่ และอีกอย่างหนึ่งคือการจะตั้งมูลนิธิมันหลายเรื่องครับผมมองอย่างนั้นนะมันหลายเรื่องแล้วก็ไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคงไม่มีเวลาขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองต้องทำผมต้องทำงานด้วย แล้วก็มันมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่ผมอยากจะทำแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งผมกลับไปไทยแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะได้ดำเนินการหลายเรื่องผมคงจะทำหนังสือยื่นไปยังรัฐบาลให้พิจารณา ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับพระสงฆ์ต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะยื่นผ่านกรรมาธิการสภาอาจจะยื่นผ่านรัฐบาลให้รัฐบาลช่วยดำเนินการและช่วยผลักดันนะครับเกี่ยวกับการกำหนดขอบเขตของสงฆ์ว่าคนที่จะบวชเป็นยังไงอะไรยังไงรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งผมคงจะต้องไปดำเนินการแบบนั้นเอา ซึ่งผมจะทำฝั่งตรงข้ามกับ ทนายอนันตชัยทนายอนันตชัยนะครับณเวลานี้ต้องการที่จะ สร้างอนุสาวรีย์ใช่ไหมสร้างอนุสาวรีย์หรือสร้างรูปเคารพพระเจ้าอโศกมหาราช ก็สร้างไปครับ ก็ได้พระเจ้าอโศกมหาราช ไม่ใช่ผมจะไปตำหนิพระเจ้าอโศกมหาราชนะ ไม่ใช่ผมจะไปด้อยค่าพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับผมเห็นด้วยที่คุณบอกว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้ผลักดันพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้า และ ทนายอนันตชัยต้องเข้าใจว่าพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้เอาแนวคิดของพราหมณ์เนี่ยเข้าไปผสม กับพระไตรปิฎกที่ถูกถ่ายทอดออกไปเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่ารายละเอียดเรื่องลึกๆให้ฟังที่มาที่ไปของพระเจ้าอโศกมหาราชและนะครับ พระสาวกที่เป็นอาจารย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังวันหลัง เอาเรื่องนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนทีนี้ตัวผมเองนะครับวันนี้ผมเห็นทนายอนันตชัยเนี่ย ทำอนุสาวรีย์ ทำอนุสรณ์ พระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งผมมองว่ากรอบของมันเนี่ยเป็นการรำลึกก็ดีครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้คนตื่นธรรม มันไม่ได้ทำให้คนรู้ธรรมมากขึ้น ผมเองนะตอนนี้นะครับเรียนไปยังทุกคนในเมื่อทนายอนันต์ชัยทำแบบนั้น ผมอยากจะทำหนังสือนะครับ ซึ่งมีภาพประกอบ หรือทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียซึ่งมีภาพประกอบและคำบรรยายให้เห็น ถึงหลักของศาสนาพุทธ เอามาทำเป็นรูป เอามาทำเป็นความเข้าใจ ผมอยากปูพื้นฐานตั้งแต่เด็กเลย เด็กจะได้เข้าใจ เห็นภาพว่าเป็นแบบไหน ไม่ใช่เฉพาะตัวหนังสือ ไม่ใช่เฉพาะเสียงเท่านั้น จะต้องมีภาพประกอบเป็นแอนิเมชันนะครับ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ ได้เข้าใจปูพื้นฐานตั้งแต่แรก แต่ผมบอกนะครับ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยบอกว่า กองทัพธรรมไม่เคยขอบริจาค แต่ก็ได้รับเงินบริจาค อันนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง เอาละทนายอนันต์ชัยบอกว่าเฮ้ยมีคนบริจาคทั้ง2 ล้าน เพื่อที่จะสร้างนะครับอนุสาวรีย์พระเจ้าอโศกมหาราช เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมอยากจะขอทุกคนเลย คือผมอยากจะทำ ลงโซเชียลนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติ อันดับแรกนะครับ เกี่ยวกับพระพุทธประวัติภาพที่ใช้ AI Gen ออกมาแบบเสมือนจริง อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับ ว่าภาพจริงๆของพระพุทธองค์เนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเป็นยังไง ในสมัยที่พระพุทธองค์อยู่เป็นยังไง เนื่องจากว่าภาพที่ถูกเจนออกมาเนี่ยมันเป็นภาพลิขสิทธิ์ แต่ผมอยากจะทำภาพที่ไม่เป็นลิขสิทธิ์ใครสามารถเอาไปเผยแพร่ได้เลย ผมอยากจะทำตรงนี้ แต่ผมบอกทุกท่านนะครับ ผมไม่มีทุน ทุกท่านช่วยแนะนำมาหน่อยครับว่าผมควรจะต้องทำยังไง ผมอยากทำชุดนี้มาก อยากทำเพราะว่าผมอยากให้เด็กได้รู้ ได้เห็นและได้เข้าใจ และผมก็จะทำหลักการสอน ให้เขาเข้าใจ เขาจะได้ไม่ไปวุ่นวายกับสายมู เขาจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนกับไร้สาระแบบนั้น อยากจะให้เขาสื่อได้โดยตรง และทำความเข้าใจเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เข้าใจ ตรงนี้ผมก็คิดว่าผมจะทำนะครับทำเป็นหนังสือไม่ใช่ทำเป็นหนังสือครับ อาจจะทำเป็นหนังสือแจก หรือ ทำเป็นแอนิเมชันเพื่อเผยแพร่ตามสื่อโซเชียลทั่วไปนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวผมยังคิดวิธีไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงอาจจะให้ช่วยท่าน อาจจะขอให้ท่านช่วยสนับสนุนหรือยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงผมปรึกษากับทีมงานน้องๆนะครับ จริงๆเนี่ยผมมาทำช่องเนี่ยนะครับ เราคุยกันตอนแรกผมทำการเมือง แล้วน้องบอกพี่หนุ่ม ผมมาชอบอาจารย์เบียร์ ผมโอเคกับอาจารย์เบียร์มาก ผมอยากให้พี่หนุ่มพูด เรื่องของอาจารย์เบียร์อยากให้พี่หนุ่มพูดเรื่องพระพุทธศาสนา เพราะว่าผมก็พอมีความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา เพราะว่าผมเป็นนักเขียน และผมก็เคยเป็นผู้สื่อข่าว เพราะฉะนั้นผมสนใจประวัติศาสตร์มาก เรื่องของพระพุทธเจ้าผมก็สนใจ และผมอยากจะทำนานแล้วครับ นานมากเลยที่ผมอยากจะทำเรื่องของพระพุทธเจ้า เรื่องเป็นภาพที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่มีลิขสิทธิ์ บางทีเราอยากจะไปโหลด รูปในพระพุทธประวัติเราไปโหลดไม่ได้เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ ผมอยากจะทำที่แบบไม่มีลิขสิทธิ์ใครสามารถโหลดไปใช้ได้ การเล่าเรื่องราวของพระพุทธองค์อย่างแท้จริงต้องทำยังไง วันนี้จริงๆนโยบายผมที่ผมคิดนะครับผมอยากทำเรื่องอันดับแรกเลยคือทำประวัติของ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า และพระสาวกต่างๆเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นแบบไหนและประวัติของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงตามข้อมูลฐานข้อมูลที่แท้จริง ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นทุกคนยังไม่เคยเห็นใบหน้าจริงๆของพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าจะต้องมีลักษณะแบบไหนพุทธลักษณะของพระพุทธองค์จะต้องเป็นแบบไหน ผมอยากทำออกมาแต่อย่างที่ผมบอกมันใช้ทุน ผมอยากได้ทุนในการทำเรื่องนี้มากครับเพราะว่า ถ้าได้ทำและอธิบายเหตุผลให้ลูกหลานเราได้ฟังและได้เห็นเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์อย่างมาก อันนี้ไม่ใช่อะไรครับผมก็มองว่าทนายอนันต์ชัยระหว่างแนวคิดที่ผมจะทำเนี่ย กับแนวคิดอนุสาวรีย์ ของทนายอนันต์ชัย ใครจะส่งให้ประชาชนได้รับความรู้ในพระธรรมคำสั่งสอนได้มากกว่ากัน คือบางอย่างมันเป็นแค่ตัวหนังสืออย่างของพุทธวจนะของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ และ ของพระพุทธทาสเนี่ยมันเป็นแค่ตัวหนังสือผมอยากทำออกมาเป็นภาพและให้เขาเห็นเป็นปรัชญาเป็นข้อคิดในพุทธวจนะว่ามีอะไรบ้างเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ สามารถเรียนรู้ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยผมแต่ว่าผมยังไม่คิดครับถ้าเกิดใครคิดได้เนี่ยช่วยเสนอผมมานิดนึงว่า ผมควรจะทำยังไงควรจะออกมาแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าระดมได้ไหมหรือไม่ระดมจะต้องทำยังไงช่วยเสนอความคิดนิดนึง